แม่บ้านบ้าน เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้นหนึ่งคน และเด็กปกติหนึ่งคน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้แม่ตื่นตั้งแต่ตีห้า เพราะนัดเด็กๆไว้ว่าจะปลุกเด็กเวลาหกโมงตรง หลังจากแม่อาบน้ำเสร็จก็ไปปลุกเด็กๆเวลาหกโมงพอดี พี่รีบตื่นมาเลยตามด้วยน้อง วันนี้กินข้าวต้มเป็นอาหารเช้า พวกเราออกจากบ้านได้เช้ามาก เด็กๆบอกว่าพรุ่งนี้ขอตื่นหกโมงครึ่ง เพราะจะได้นอนต่ออีกนิดหน่อย ช่วงเย็นแม่ไปรับเด็กๆ เจอเด็กๆกำลังกินไอศกรีมอยู่คนละถ้วย วันนี้อากาศร้อนมากแม่เลยไม่ว่าอะไร พวกเรารีบกลับบ้าน วันนี้พี่อยากสั่งขนมจากร้านสะดวกซื้อ แต่แม่ไม่อนุญาต บอกพี่ว่าต้องประหยัด พี่งอนแม่นิดหน่อยแต่ก็หายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็ขอกินมะม่วงแทน แม่ให้กินคนละลูก และให้ปอกเองเหมือนเดิม วันนี้พี่น้องมีการบ้านเช่นเคย ตอนนี้พี่เอาการบ้านกลับมาทุกวันแล้วนะ เก่งมากจ้ะพี่ น้องมีการอ่านภาษาไทย ส่วนพี่เป็นวิชาคณิตศาสตร์ การบ้านพี่ยากจัง เป็นการคิดเกม ยี่สิบสี่ ทีแรกแม่ก็งงคิดไม่ออกเหมือนกัน เลยขอติดพี่ไว้ก่อน บอกว่าขอทำกับข้าวและกินข้าวเย็นเสร็จแล้ว จะพาพี่ทำการบ้าน พี่ตกลง วันนี้เป็นวันซักผ้าของพี่ด้วย พี่เอาผ้าไปซักโดยไม่หงุดหงิด เก่งมากจ้ะพี่ หลังจากกินข้าวเสร็จและพัก สามสิบ นาที แม่ให้เด็กๆไปอาบน้ำ หลังจากแม่ทำความสะอาดบ้านเสร็จก็มานั่งคิดการบ้านให้พี่ ปรากฏว่าสมองแล่นคิดออกทุกข้อเลย แม่พี่ชมแม่ใหญ่บอกว่าคราวหลังถ้ามีการบ้านยากๆ ต้องให้แม่ทำงานบ้านให้เสร็จก่อนแม่ถึงจะคิดออก หลังจากนั้นพี่กับน้องก็ไปอาบน้ำ หลังอาบน้ำเสร็จก็ได้เวลาเข้านอนพอดี แม่เลยให้ไปแปรงฟันและเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย ก่อนนอนพี่จะขอทำงานประดิษฐ์แต่แม่ไม่อนุญาต เพราะว่าเลยเวลาเข้านอนแล้ว พี่โมโหหงุดหงิดและกระทืบเท้า แม่เลยหยุดพี่ไว้บอกให้สงบสติ พี่มีบ่นแม่พึมพำพึมพำ แต่แม่ปล่อย แม่บอกให้เด็กๆไหว้พระ ปิดไฟให้แล้วออกมาจากห้อง วันนี้เป็นวันแรกที่พี่มีอาการหงุดหงิด แม่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะกลับมากินยาหรือเปล่านะ แม่คงต้องสังเกตอาการของพี่ต่อไป เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ